โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอฝากสปอนเซอร์ PowerPay ไว้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกมเนี่ยนะครับ หรือว่าอยากจะเติมกิจกรรมนะครับ ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะครับ สามารถเติมได้ที่ PowerPay เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่ผมเนี่ยน่าจะรีบมานะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่ามาดูหน้านี้นะครับ ในกิจกรรมยายบะเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงอื่นเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะพูดถึงแค่หน้าสมบัติลับตรงนี้นะครับ คือสมบัติลับตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีการหมุนนะครับเพชรอยู่ที่ 10 ครั้งเนี่ยนะครับ 13,500 นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ 120 ครั้งนะครับ มันจะมี แพ็คอัปเกรดขั้นสูงนะครับ 25 นะ มันจะได้ 25 กล่องนะครับ แล้วก็Oily Pack เนี่ยตัดไปเลยนะครับ มันไม่ใช่ของที่เราจะเอามานับกันในคลิปนี้นะ ก็คือเนี่ย ผมอยากจะให้คุณดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าของสิ่งของที่อยู่ในนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมจะแลกออฟแมวนะครับ ที่ประดับมาเนี่ยปุ๊บนะครับ แล้วผมไปดูในราคาตลาดนะครับ 25 กล่องเนี่ยนะครับ ใน 1 กล่องเนี่ยนะครับ มันจะได้ 4 เม็ดถูกไหมถ้าเกิดว่าผมมาดูนะครับ 25คูณ4ได้เท่าไหร่ 25คูณ4นะครับนะมันได้ 100 เม็ดนะ โอเคเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวนะครับ ที่จะเล่นกิจกรรมคิเมซุโนะยายบะมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีเนี่ยแล้วมีเพชรนะครับ หรือว่ามีอะไรดองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะคุ้มตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีของอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีของอยู่เนี่ยนะครับ การเติมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณเติมมาเนี่ยนะครับ มันจะใช้ทั้งหมด 13,500 นะครับ คูณ 12 ครั้งนะครับ ก็เป็น 13,500 นะครับ คูณนะครับ 12 ครั้งนะครับ ก็คือ 162,000 นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเติมเนี่ยเอาแค่กล่องนี้ก่อนนะ มันก็จะได้ทำให้คุณเนี่ยมีของมูลค่าประมาณ 800,000 แล้วนะคุณลองคิดดูว่าอันนี้น่าจะคุ้มมานะ แล้วก็2นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีเนี่ย เหรียญอันนี้เนี่ยที่มันได้มาเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกว่าจะไม่ติดล็อกนะ เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูเลยนะครับ 10 ครั้งนะ ไป อันนี้น่าจะยังไม่ได้เหรียญนะ แต่เดี๋ยวหมุนไปเรื่อยๆนะ ไปอีกทีนึงเห็นไหม ผมได้เหรียญอันนี้มานะครับ ก็คือ เดี๋ยวออกมาดูข้างนอกกันว่ามันล็อกหรือไม่ล็อก มันเป็นเหรียญที่ล็อกว่ะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น เรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้เนาะอย่างที่ผมบอกอะ่ะถ้าเตรียมตัวเล่นมาแล้วเก็บเพชรมาเนี่ยนะครับ ของมูลค่าตรงเนี้ยนะครับในกิจกรรมคิเมซุโนะยายบะเนี่ยมันจะคุ้มมากนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่เติมเนี่ยนะครับ ก็บอกไว้เลยว่าน่าจะได้ ของมูลค่าที่มากกว่าเพชรที่เติมไปแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันยังมีอีกนะเดี๋ยวผมหมุนอีก ตรงนี้นี่ก็ ไปอีก10รอบนะครับ ก็ยังได้มาอีก22 25นะครับแล้วทีนี้นะถ้าเกิดว่าเราหมุนจนครบนะครับแล้วเราได้อันนี้นะครับ25นะครับ อันนี้อีก25 25เนี่ยนะครับเอาแค่3อันเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญเนี่ยที่เอาไว้สุ่มเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าทำให้เราเนี่ยนะครับได้ของเกินราคากับเงินที่เราเติมไปแล้วนะครับหรือว่าเพชรที่เราเตรียมมาในการเล่นกิจกรรมคิเมซึโนะยาบะแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าสิ่งที่มันคุ้มที่สุดในกิจกรรมเนี้ยที่ผมมองว่ามันโอเคแล้วล่ะที่เหลือคุณจะไปแลกเพชรหรือว่าไปเติม part อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูตรงอื่นเอาแล้วกันนะครับผมเอาตรงนี้มาบอกเป็นข่าวแบบเร็วๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงขออภัยไว้ด้วยนะเพราะว่า ผมคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับไม่ได้ใส่ละเอียดมากแต่ว่า มองแล้วว่ามันแบบคุ้มทุนแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าจะจัดเนี่ย ก็เรียกว่าสุ่มเลยนะครับในหน้านั้นเนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะไปละสวัสดีครับ